วันนี้พามาชม L1 26 เป็นเพลาเดียว แบบแรงๆเลยใครชอบรถแรงๆเนี่ย คันนี้เลย KUBOTA L1 26 ท่อตั้ง เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบดู สีสันเดิมเดิมทั้งคันมีล้อนะ ล้อผมเก็บไปให้นะครับ เดี๋ยวพาชม รีวิวเย็นนิดนึงนะครับ นี่ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ6 โมงแล้วล่ะ นี่ดูเครื่องดีเครื่องแห้งเลยนะครับ กลางวันไม่มีเวลารีวิวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ภรรยาที่บ้านท้องเริ่มแก่แล้ว พาไปหาบ่อยหมอบ่อยเหลือเกินนะครับวันปกติผมก็วิ่งดูรถ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เครื่องแห้งดีรั่วซึมตรงไหนผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ฟืนไฟเช็คให้แล้วเรียบร้อย ติดไหม นะครับ นี่ไฟลุงไฟเลี้ยวนี่เช็คไปให้แล้ว นะครับตรงไหนไม่ติด จัดการให้หมดนะครับ ดับกุญแจด้วยนะคันนี้โหระบบสมบูรณ์จัด เป็นรถบ้านนะครับ บอกแล้วเป็นรถบ้านเป็นรถบ้านออกเก่านอกมาใช้น้อยนะฮะ นี่เสียงเฟนอยเด้งป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดฝั่งนี้ให้ดูละ79,000 บาทนะครับรถหายากนะสภาพเดิมๆแบบเนี้ย เป็นเพลาเดียวด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ละ มืดนิดนึง มืดนิดนึงเนี่ยรถสีสันเดิมๆมองเห็นป่ะไม่รู้เข้ามาข้างใน มันย้อนแสงนะฮะ นี่ สภาพนี่ประมาณนี้เลยนะฮะรีวิวมืดหน่อย เพราะว่าช่วงกลางวันไม่มีเวลาได้รีวิว ถ้าจะรอรีวิวกลางวันผมว่าน่าจะอีกนานนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องวิ่งดูรถอีกแล้วพรุ่งนี้ก็วิ่งดูรถมาลืนไปหาหมออีก โอ้โห ช่วงนี้นะครับ เจอหมอบ่อยกว่าหน้าคนที่บ้านอีก อ่ะนี่ประมาณนี้เบาะผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรงไหนไม่ดีเราทำไปให้แล้วเก็บไปให้แล้วยางหน้าดอกไม่สวยเท่าไหร่ยางหลังเนี่ย เป็นยางเดิมติดรถมาจากญี่ปุ่นนะครับยางเดิมติดรถมาจากญี่ปุ่นสีสันนี่ผมให้ ช่างสีทำสีกระทะไปอย่างเดียวนะครับมาชมด้านหลังอีก ซีลล้อซ้ายขวา ตรงนี้ผมจัดการ เปลี่ยนไปให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวรั่วซึมนะฮะ เครื่องดีนะครับสตาร์ทง่าย นะนิ่มๆเสียงนิ่มๆเลย นะครับ ลองเบิ้ลให้ดู ใครชอบ L1 นะครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋วอยู่นะลำนี้ อยู่เกียร์ไหนก็เดินหน้าเกียร์นั้นถอยหลังเกียร์นั้น เดินหน้าถอยหลัง นี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองถอยหลัง นะฮะประมาณนี้ อ่ะเดินให้ดูประมาณนี้ เครื่องเกียร์ท้ายดี ดับกุญแจด้วยนะปั๊บ นะครับ บูทคานนุ่งคานหน้าผมตีไปให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหลวมๆหน่อย แล้วก็ตีไปให้ละอัดบูทไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากสวยอยากหล่อเพิ่มยางหน้าอีกสักคู่หนึ่งนะครับ ไม่กี่พันบาทประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับยางหน้า นะแจ๋วอยู่นะผมว่า ใครหาใช้งานอยู่รถเดิมๆไม่เชื่อมไม่ดามไม่ตัดไม่ต่อ เพราะรถคันนี้มันใช้งานมาไม่เยอะมากนะครับ หางหลังนี่มาดูท่อนท้ายนี่ ลูกหมากแขนเขินเดิมไม่ตัดต่อโซ่เดิมนะครับ โซ่ซ้ายขวาเดิม พาววิดีโอยังสวยนิ่งอยู่เลยนะฮะ ลูกหมากไม่มีตัดต่อนะครับ ใครชอบรถ เดิมๆเพลาเดียวแรงๆนะฮะ ราคาไม่แรงมากนะครับ 79,000 บาทคันนี้นะครับ ชอบโทรมาเลย สีสันขัดไปให้นะครับ สีเดิมๆนะครับ 0822388443 ลองเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ลำนารายณ์ชัยบาดาลลพบุรีนะครับ พิมพ์นุรถไถมือสองเลย เราอยู่เยื้องๆโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ วิ่งเส้นลำนารายณ์ลำสุนทรีเนี่ย มาจากลำนารายณ์นี่มาจากแยกลำนารายณ์ใน3-4 โลเองนะครับ ไม่ไกลหาไม่ยากนะครับ ย้ำกันอีกที 79,000 บาทนะครับKUBOTA L126 นะครับโฉมนี้โฉมท่อตั้งนะฮะ โฉมท่อตั้ง ใครที่หาไปใช้งานนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาได้รีวิวนะก็เลยวันนี้ก็เลย เย็นมากแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ เป็นยังไงลองวิ่งเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ รถสภาพดีนะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ นุรถไถมือสองนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ